ทุกคน
ก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมแม่
นกกระยางมันก็ไม่ได้นกกระยางนะ นกกระยางก็มาจอบ
นก
รอกินปลาทุกคน <laughs> เห็นไหม มันก็จอบอยู่ พอมีปลาตัวเล็กตัวน้อยไหลมาใกล้ๆปากมันก็จะ
จอก จอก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 
จอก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 เลยเองเห็นไหมนะ นู่น ขาวเต็มอยู่นู่นนกกระยาง
มันมารอกินปลาอยู่ฝั่งนู้น
รอกินปลาอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหม
แม่ตรงนั้นนะ
ฮะ
แม่เห็นตรงนั้นไหม
เห็น
ตรงนั้นน่ะน้ำน้อย
ฮะ
ๆน้ำน้อยๆตรงนั้น อันนี้อะไรอะ
อะไร จะบอกว่าปิงเหรอ ปิงมันไม่ได้หรอก ไม่ใช่
แม่ตรง
ปิงมันไม่อยู่น้ำไหลอะ ไป
เมื่อกี้เห็นหลุมเมื่อกี้
หืม
เห็นโคนอยู่ตรงนี้ แม่เดี๋ยวหนูไป